ในวันนี้ก็ได้ทำการตั้งเสาที่ห้าแล้วนะครับบอกเลยว่าสูงมากๆเลยฮะในวันนี้ก็เป็นส่วนของที่เก้าแล้วนะครับกับการทดลองสร้างหอคอยที่อาจจะไม่เหมือนหอคอยสักเท่าไหร่นะฮะโดยตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับก็ขออนุญาตเรียกหอคอยไปก่อนแล้วกันเนาะเช้านี้นะครับก็เดินมาดูพี่ไก่ลองทดลองเขาทำเออในส่วนของฐานบันไดนะครับส่วนน้องๆเด็กๆนะครับก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นงานเชื่อมนะฮะก็เลยมาตัดต้นไผ่มาปรับภูมิทัศน์เล่นไปครับนั้นตัดต้นไผ่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราก็เลือกใช้เหมือนเดิมฮะนั่นก็คือเลื่อยโซ่ของมาซารุนั่นเองนะครับเราใช้ทั้งหมดสามตัวเลยนะครับ
แต่ ใน
ของใหม่ใบใหม่แบบนี้ตัดสบายมือมากๆที่จะลำบากนิดนึงนะครับนั่นก็คือการตัดแล้วเอาต้นไผ่ออกมาจากกอมันนั่นเองหลายคนที่เคยตัดกอไผ่แล้วนะครับบอกเลยว่ายากมากๆฮะมันดึงออกมายากนะครับมันพันอยู่ตัดออกมาแล้วดึงออกมาได้แล้วเราก็ต้องทำการตัดตาออกด้วยนะครับสิ่งที่แข็งที่สุดของต้นไผ่นะครับนั่นก็คือตาไผ่แล้วทำไมเราต้องตัดตาไผ่ออกครับต้องการต้นไผ่เพื่อนำไปทำเล้าไก่ต่อนั่นเองครับในตอนนี้ทางด้านพี่ไก่เขาเชื่อมเหล็กกันอยู่นะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเดินมาถ่ายน้องๆตัดกอไผ่เล่นนี่แหละครับไม่ได้ตัดเล่นสิเราตัดจริงๆจังๆนี่นะฮะเพื่อปรับภูมิทัศน์นะครับมันรกว่าแล้วก็ขอเดินไปดูพี่ไก่เชื่อมสักหน่อยดีกว่านะครับไปเห็นปลั๊กไฟแล้วครับเองก็แปลกใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ไฟมันวิ่งผ่านตรงจุดไหนนะสายขาดสายงอสายอะไรขนาดนี้ก็ไม่มีนะครับเสียบสายไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยทำนะฮะเหล็กที่เราสั่งไว้เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ได้มาส่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเสากันเลยดีกว่านะก่อนที่เราจะขึ้นเสานะครับพี่ไก่ก็ลองเออทำขอบบันไดก่อนนะครับทดลองนำเหล็กมาทาบมาเทียบดูนะครับว่ามันจะตรงไปยังไงกว้างขนาดไหนอะไรประมาณนี้เมื่อเรากะคร่าวๆขนาดของบันไดได้แล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาทำการเชื่อมเสากันต่อครับยาวของเหล็กทั่วๆไปนะครับมันจะยาวอยู่ที่ประมาณหกเมตรเนาะแต่ของเรามันไม่พอนะครับเราต้องทำการตัดครึ่งแล้วต่ออีกนะเหลือไปเห็นถุงมือเชื่อมแวบๆนะครับขอจับมาดูสักนิดนึงฮะเจ้านี้ส่งมาให้เราใช้ตั้งแต่สร้างบ้านใต้ดินแรกๆเลยนะเองก็คิดว่าเอ๊ะเขาซื้อมาเองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นสปอนเซอร์ส่งมาให้เราตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะฮะถือว่าใช้ดีครับยี่ห้อนี้ฮะมันแบบว่าใส่ไปแล้วมันไม่มีเหงื่อนะครับเรียกว่ายังไงดีล่ะตามภาษาช่างคือมันไม่อบมันไม่ร้อนอะไรประมาณนี้ครับมันระบายอากาศได้ถ่ายเทดีครับแล้วก็มีความนิ่มนะครับเป็นหนังแท้ฮะมันไม่ได้แข็งกระด้างมากมายอะไรนักนะโดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านเลยนะครับยี่ห้อนี้แต่ผมอ่านไม่ออกว่ายี่ห้ออะไรในช่วงบ่ายนะครับผมก็ได้ทำการซื้อเออนั่งร้านขึ้นมาเพิ่มอีกสองชุดนะครับกับว่าเรามีของเก่าสองของใหม่สองก็เท่ากับมีนั่งร้านสี่ชุดนะครับเดี๋ยวจะต้องใช้นั่งร้านในการปีนขึ้นไปนู่นทำอะไรต่างๆมากมายนะฮะแว่นเชื่อมกับหน้ากากเชื่อมนะครับผมก็สั่งมาให้พี่ไก่ใหม่เลยนะครับปกติเราใช้แว่นแบบว่าเป็นสีดำๆใช่ไหมครับอันนี้ผมใช้แบบตัดแสงอัตโนมัติเลยนะในตอนนี้นะครับพี่ไก่ก็เริ่มเชื่อมโครงของเสาไปก่อนนะฮะหันกลับมาดูซูมที่แม่บ้านลงมาช่วยน้องๆด้วยนะครับแม่บ้านเราก็ไม่เคยใช้เลื่อยโซ่เหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ง่ายดีพูดง่ายๆก็ของมาสรุใครๆก็ใช้ได้ครับขนาดคนที่ไม่เคยจับไม่เคยตัดมาก่อนก็ถือว่ายังใช้เป็นเลยนะครับ
แต่ ครับ พอนะฮะ แล้ว เพราะเรา เนาะ ผม พัก ส่วน แต่ ก็ เมื่อ ความ เหลือ ผมนะครับ จะเรียก โดย นั่น เท่ากับ ส่วน ถ้าพูด
ก็ทำการรื้อนะครับรื้อเอ่อกอไผ่นะตัดแต่ที่มันรกๆออกก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุนะครับแล้วก็ใช้มีด แต่ผมว่ามันน่าจะมีดีกว่ามีดนะเดี๋ยวไปหาดูก่อน ผมคุ้นๆนะว่ามีกรรไกรเออตัดกิ่งของมาซารุอยู่เดี๋ยวลองไปดูนะ ปัญหาคือตอนนี้อยู่ที่ไหนเนาะ เจอแล้วนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชอบแล้วผมก็ใช้งานอยู่นะครับนี่ดูสภาพนะครับดูนี่ใช้งานจริงๆไม่ใช่ของใหม่นะครับเป็นใช้งานเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปหาใส่แบตกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะฮะเออรุ่นอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะ เอส ซี เอส พี สี่สองห้า นะครับเดี๋ยวลองดูน่าจะใช้งานมานานแล้วดูฟันก็บิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเลือกแบตเตอรี่ก่อนนะครับอันนี้น่าจะชาร์จเต็มแล้วนะครับนี่ผมทำเป็นแผงไว้แบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายดี ก็ถือว่าไม่ได้ใช้งานมาสักพักนึงแล้วเนาะใช้ยังไงวะลืมไปแล้วเนี่ยกดปุ่มเปิด เปิดแล้วแล้วก็กด นี่ ยังใช้งานได้อยู่เดี๋ยวมาดูความคมกัน ด้านข้างของเขามีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะแบตเตอรี่นะ ตัวนี้มันมันแรงนะครับมันแรงมันตัดได้แบบโอ้ตัดยัดเข้าไปกิ่งเต็มๆได้เลยนะ โดยปกติแล้วผมจะเออใช้ในการตัดกิ่งมะม่วงตัดกิ่งไม้ครับแต่ไม่เคยตัดกิ่งไผ่สักรอบเดี๋ยวมาลองดู น่าจะดีกว่ามีดนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันตัดเข้าไหมกิ่งไผ่ไม่เคยตัดเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวเอาหลบกันดิ โอ้เหลือๆดีกว่ามีดลองดู ลองของมันมีมันจะฟันทำไมอ่ะ
อ้าว
อ่ะลองดูดิง่ายกว่าไหม
มันอันสั้น
เนี่ยเห็นไหมชึบชับชึบชับ ดู ง่ายกว่าเยอะไปฟันทำไม
อ้าว
ง่ายๆสดๆเรียวๆของเราแบบนี้แหละครับ
ก็ไม่
อันนี้เขาเรียกว่ามีดอะไรมีดคิริมเหรอเอาไปเก็บ <laughs> ไปเก็บนี่กรรไกรตัดกิ่งนี้เลยก็ลืมบอกตั้งนานไว้จะฟันจะเสร็จอีกแล้ว ง่ายกว่าเยอะนี่ดูใหญ่ๆเห็นไหม ดูใหญ่ๆซ้ำอีกรอบหนึ่ง
โอ้
ซ้ำอีกต้องเอาขั้นลึกๆหน่อยมันไม่ค่อยคมนะ มันไม่ค่อยคมละลึกๆนิดนึง
อ้าวมันหนีบอ่ะ
เอาแป๊บหนึ่ง เออ ใช่จับสองมือเออขาต้องจับสองมือไม่งั้นมันอ่อนพอมันอ่อนปุ๊บเนี่ยมันจะแบบมันจะบิดไปตามไอ้นี่มันอ่ะมันจะหนีบนะครับ ใช้สองมือจับจะดีกว่า ข้อดีเลยก็คือหนึ่งมันไม่เปลืองแรงนะครับมันไม่เปลืองแรงเราเอามีดไปฟันฟันอย่างเงี้ยมันมันไม่เปลืองแรงเราดีนะครับแล้วก็คมด้วยแต่นี่ผมใช้มานานแล้วครับอุ้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่รุ่นแรกที่ออกมานะครับประมาณนี้ก็เผื่อลองดูได้ครับใครอยากใช้งานแบบแม่บงแม่บ้านใช้ง่ายๆนะครับ
ต้องจับอย่างเงี้ยถึงจะ
ประมาณนี้ลองดู ใช่มันต้องจับก่อนแต่ระวังนิ้วนะขาดเลยนะ
และมีจังหวะนี้นะครับก็มีน้องๆนักศึกษาถ้ายังจำกันได้นะครับเคยมีน้องๆสองคนนะครับมายืมเครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุเพื่อไปจัดงานกีฬาสีนะครับก็น่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะวันนี้น้องเขาได้เอาของมาคืนให้นะครับ
นะฮะ จบ จบกีฬาสีไปแล้ว เนี่ย อือได้ใช้บ้างไหมเนี่ยไม่เห็นได้รอยใช้เลย
อืม
อ๋อใช้แล้วก็ทำความสะอาดตลอด นั่นแหละเอาไปให้ไปใช้เลย นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บก่อนเอาพี่ให้ไปใช้ อืม ให้เลย อุตส่าห์มาขนาดนี้ลองดูว่าน้องเขาจะมาคืนไหมตั้งแต่อะไรวะ กีฬาสีแล้วเขาน้องเขามาคืนนานแล้วก็ให้น้องเขาไปใช้เลยแล้วกันครับเลยเก็บไว้ที่โรงเรียนเอาไว้ใช้ที่โรงเรียนเผื่อมีงานอะไรต่อนึงเอา แหละ นี่แหละเห็นไหมมาสรุ
ก็ขออนุญาตมาสรุด้วยนะครับที่หยิบยื่นเออเครื่องไม้เครื่องมือให้น้องๆไปโดยที่ไม่ได้บอกครับอันนี้ผมให้น้องเขาไปเลยนะครับผมก็น่าจะคิดไปเองนะครับถ้าเป็นมาสรุเขาก็คงให้เหมือนกันครับขนาดน้องเขายังเรียนอยู่นะครับเขายังทำกู้ภัยเลยนะก็อย่างว่านะครับเด็กต่างจังหวัดก็มีอะไรทำได้ก็ทำทำไปนะมาดูทางด้านพี่ไก่กันต่อดีกว่านะครับเชื่อมเสร็จแล้วก็ทำงานเหมือนเดิมครับขัดแล้วก็เจียใหม่เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับมันเป็นรอยต่อเราก็ต้องหาแผ่นเหล็กฉากครับมาประกบสี่มุมเลยนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมอีกรอบหนึ่งเมื่อเราทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเรามาขึ้นเสากันดีกว่าวิธีการขึ้นเสาแล้วก็ใช้รูปแบบเดิมเลยครับใช้เชือกแล้วก็ดึงขึ้นไปครับในการดึงรอบแรกนะครับเราไม่สามารถนำเสาขึ้นไปตั้งได้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากการน้ำหนักด้วยนะครับถึงความสูงด้วยนะครับบุคลากรก็ไม่ค่อยพร้อมเพรียงด้วยต่อมาแล้วก็ปรับแผนใหม่นะครับคือเอาวัยรุ่นมาอยู่ด้านหน้าของการยกขึ้นนะครับงานนี้ก็ต้องช่วยๆกันครับออกแรงเยอะกันสักนิดนึงนะครับค่อนข้างจะหนักทีเดียวฮะด้านหลังก็คอยดึงช่วยไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าคอยพยุงยกขึ้นยกขึ้นทีนิดทีนิดแบบนี้สิ่งที่เสียวที่สุดนะครับกับการยกเสาขึ้นแบบนี้คือด้านล่างนั่นเองถ้าเสาด้านล่างนะครับเราล็อกไม่ดีครับมันสามารถลูดแล้วถอยมาทับคนได้เลยนะครับตอนนี้เราตั้งขึ้นมาได้สี่สิบห้าองศาแล้วพี่ไก่ก็ต้องรีบไปช่วยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มตั้งฉากได้แล้วนะต้องไปช่วยเหยียบตีนเสาที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ครับเพราะว่าถ้ามันหลุดปุ๊บเนี่ยคือจบเลยนะการดึงเสาขึ้นนะครับเราจะยังไม่ดึงให้มันตั้งฉากตรงเป๊ะเราจะให้เสามันเอ็นโน้มไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ดึงเชือกให้ตึงนะการถ้ามันตรงแล้วมันสามารถล้มมาฝั่งซ้ายได้ง่ายๆเลยเพราะว่าด้านฝั่งขวาของเราเราก็ไม่ได้มีเชือกรั้งไว้ด้วยนะครับต่อมานะครับเราก็มาเริ่มจัดระดับของเสานะครับว่าจะให้เอียงซ้ายเอียงขวามันตรงได้ฉากไหมอะไรประมาณนี้พอมันได้ที่แล้วนะครับเราก็นำเหล็กที่เราตัดไว้นะครับที่เป็นขนาดมาเชื่อมยึดติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับต่อมาเราก็ดันเหล็กเข้ามายึดติดกันแล้วก็เชื่อมติดได้เลยครับแล้วเราก็เริ่มเชื่อมเหล็กให้แบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับเพื่อยึดให้มันอยู่ก่อนฝั่งซ้ายของเราเมื่อเชื่อมเหล็กเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับในกล้องมันอาจจะไม่สูงนะถ้าได้มายืนอยู่ตรงที่ผมยืนนะครับแหงนขึ้นไปนี่ปวดคอเลยครับสูงมากๆในวันนี้นะครับเราอาจจะตั้งเสาแค่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับเพราะฝั่งขวาเราตั้งไม่ทันนะครับเพราะว่าเราต้องมาคอยเชื่อมเก็บงานนะครับเพื่อให้ยึดแน่นที่สุดนะครับกลัวมันจะล้มเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มตั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าขาของเราในเสาของเราทำการเชื่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ตั้งอย่างเดียวนะฮะตอนนี้หอคอยของเรามันอาจจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมขอเวลาอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะครับเมื่อเห็นบันไดแล้วเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วผมว่ามันน่าจะว้าวกว่านี้นะฮะการทดลองสร้างหอคอยในครั้งนี้นะครับอาจจะไม่ใช่หอคอยนะครับผมเองก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับและก็เรื่องลักษณะรูปลักษณ์ด้วยมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับ